สวัสดีครับ เป็นเรื่องแปลกครับที่คนอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เกิดและเติบโตมาในสังคมตะวันตกครับจะมีแนวคิดและก็ปรัชญาการดำเนินชีวิตและก็การลงทุนคล้ายคลึงกับหลักปรัชญาของลัทธิเต๋าครับซึ่งเป็นปรัชญาของชาวตะวันออกความคล้ายคลึงกันนี้นี่ครับถ้าไม่นึกถึงคำที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับเคยพูดเอาไว้ว่าหลักการนั้นไม่มีวันล้าสมัยแต่ถ้ามันล้าสมัยมันก็ไม่ใช่หลักการ ที่จริงแล้วครับหลักการที่ถูกต้องนั้นก็คือหลักการแห่งความจริงนั่นเองครับและเมื่อนึกถึงหลักแห่งความเป็นจริงแล้วครับก็ต้องนึกถึงหลักธรรมของพระพุทธศาสนาของพวกเราเนี่ยแหละครับเพราะหลักธรรมของพระพุทธศาสนานั้นล้วนเป็นความจริงครับแล้วก็ไม่ล้าสมัย และยังสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกสถานการณ์อีกด้วย ผมเชื่อว่าทุกคนนั้นน่าจะรู้ครับว่าหนังสือที่เกี่ยวกับวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นมีเขียนอยู่มากมายหลายเล่มครับแต่หนังสือที่ทุกคนกำลังจะได้ฟังอยู่นี้ครับถูกเขียนขึ้นโดยผู้ที่ใกล้ชิดกับวอร์เรน บัฟเฟตต์มากที่สุดคนหนึ่งครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ครับจะรวมเอาคำพูดคำสำคัญสำคัญที่วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดเอาไว้ ในตามงานต่างๆมารวมเอาไว้เข้าด้วยกันแล้วก็เขียนอธิบายเพิ่มเติมให้เข้าใจง่ายขึ้นครับว่าตัวของวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นต้องการจะสื่อสารอะไรกับพวกเราและคำพูดต่างๆของวอร์เรน บัฟเฟตต์นี่ครับก็จะมีประโยชน์อย่างมากครับไม่ใช่แค่สำหรับนักลงทุนเท่านั้นแต่คนทั่วๆไปอย่างเราครับก็สามารถหยิบจับเอาความคิดนี้ไปประยุกต์ใช้ได้อีกด้วยและก่อนที่จะเข้าเนื้อหาครับผมก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะมีประโยชน์กับคนฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมขอเชิญชวนทุกท่านครับเดินทางเข้าสู่หนังสือวิถีแห่งเต๋าของวอร์เรน บัฟเฟตต์เล่มนี้กันได้เลยครับ บทนำ ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เป็นระยะเวลา สิบสอง ปี ที่ฉันได้มีโอกาสเป็นลูกสะใภ้ของวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของโลกและในปัจจุบันเขาก็ยังเป็นคนที่ใจบุญที่สุดคนหนึ่งอีกด้วย ไม่นานหลังจากที่ฉันได้แต่งงานกับปีเตอร์ลูกชายของวอร์เรนฉันก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมครอบครัวของเขาที่โอมาฮาในช่วงเวลานั้นฉันได้พบกับนักศึกษากลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งซึ่งอุทิศชีวิตของพวกเขาเพื่อศึกษาภูมิปัญญาของสุดยอดนักลงทุนอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ พวกเขาชอบที่จะเรียกตัวเองว่าสาวกของบัฟเฟตต์ เดวิด คลาร์กหนึ่งในสาวกของบัฟเฟตต์มีสมุดโน้ตอยู่เล่มหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยภูมิปัญญาของวอร์เรนสมุดโน้ตเล่มนั้นเต็มไปด้วยรายละเอียดต่างๆที่เขาจดเอาไว้อย่างครบถ้วนและฉันสามารถที่จะอ่านมันได้อย่างไม่มีวันเบื่อ สมุดโน้ตเล่มนั้นของเดวิดเป็นข้อมูลพื้นฐานของเขาและฉันในการเขียนหนังสือขายดีเกี่ยวกับการลงทุนที่ชื่อว่า Buffettology และ The New Buffettology ซึ่งในยุคปัจจุบันนั้นถูกตีพิมพ์ไปแล้วกว่า สิบ ภาษารวมทั้งภาษาจีนและรัสเซียสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดก็คือสมุดโน้ตของเดวิดนั้นเต็มไปด้วยคติพจน์ของวอร์เรนซึ่งสนุกมากในการอ่านเพราะมันจะทำให้คุณต้องคิดอยู่เสมอฉันและสาวกของบัฟเฟตต์ได้มาค้นพบในภายหลังว่าคติพจน์ของวอร์เรนนั้นคล้ายคลึงกับคำสอนของลัทธิเต๋าซึ่งนั่นยิ่งทำให้พวกเรานั้นอยากที่จะเผยแพร่คติพจน์เหล่านี้เป็นอย่างมาก เมื่อเวลาผ่านไปฉันก็ได้เริ่มสะสมคติพจน์ที่วอร์เรนได้พูดไว้กับพวกเราในช่วงเวลาส่วนตัวของครอบครัวและในที่สาธารณะต่างๆและการรวบรวมคติพจน์ครั้งนี้นั้นนอกจากเรื่องของการลงทุนแล้วยังรวมไปถึงเรื่องของแรงบันดาลใจในทางธุรกิจอีกด้วย ในการรวบรวมครั้งนี้ยังพบว่าบางครั้งวอร์เรนนั้นมักจะหยิบเอาเรื่องพื้นๆมาตอบคำถามต่างๆในลักษณะเหมือนการสอนจากอาจารย์ใหญ่ซึ่งมันก็คุ้มค่าอย่างมากสำหรับนักศึกษาอย่างเราในการที่จะพยายามศึกษาจากภูมิปัญญาอันเฉียบแหลมของเขาฉันหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะสามารถทำประโยชน์ให้กับคุณด้วยการสร้างผลกำไรที่มากขึ้นและความสุขกับการลงทุนการงานและชีวิตส่วนตัวลงชื่อแมรี่บัฟเฟตกรกฎาคมปี สองพันหก บันทึกเรื่องแรก กฎข้อที่หนึ่งอย่าขาดทุนกฎข้อที่สองอย่าลืมกฎข้อที่หนึ่ง ความลับอันยิ่งใหญ่ของการสร้างความมั่งคั่งก็คือการใช้ให้เงินสร้างผลตอบแทนทบต้นให้กับคุณยิ่งคุณเริ่มต้นด้วยเงินมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นเช่นเงินต้นที่ หนึ่งแสน เหรียญผลอัตราตอบแทนทบต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลา ยี่สิบ ปีมันจะเติบโตไปที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบสาม เหรียญซึ่งจะทำให้คุณนั้นได้กำไรถึง หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบสาม เหรียญแต่สมมติถ้าคุณขาดทุนไป เก้าหมื่น เหรียญและเหลือเงินที่จะลงทุนเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญใน ยี่สิบ ปีเงินลงทุนของคุณก็จะโตเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญและจะมีกำไรเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญซึ่งเป็นจำนวนเงินที่แตกต่างกันอย่างมากยิ่งคุณขาดทุนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีผลกระทบต่อกำไรในอนาคตของคุณมากขึ้นเท่านั้นและนี่ก็คือสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่เคยลืมและมันก็ยังเป็นเหตุผลด้วยว่าทำไมทุกวันนี้เขายังขับรถ Volkswagen คันเก่าอยู่ถึงแม้ว่าเขานั้นจะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านแล้วก็ตาม บันทึกที่สอง ผมลงทุนครั้งแรกเมื่ออายุ สิบเอ็ด ขวบชีวิตผมว่างเปล่าจนกระทั่งเวลานั้น มันเป็นเรื่องดีที่คุณจะรู้ว่าคุณควรนั้นควรจะทำอาชีพอะไรตั้งแต่เนิ่นๆและโดยเฉพาะในโลกของการลงทุนซึ่งเราสามารถสร้างผลตอบแทนจำนวนมหาศาลจากเงินที่เราส่งไปทำงานอย่าไปกังวลใจกับเวลาที่คุณสูญเสียไปเมื่อตอนเป็นหนุ่มๆคุณยังมีเวลาเหลืออีกมากมายข้างหน้าในการสร้างกำไรจากการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของคุณ หุ้นที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ซื้อเมื่อตอนที่เขาอายุ สิบเอ็ด ขวบคือหุ้นของบริษัทน้ำมันที่ชื่อว่า City Service เขาซื้อหุ้น สาม หุ้นที่ราคาหุ้นละ สามสิบแปด เหรียญและมองมันดิ่งลงอย่างรวดเร็วไปที่ ยี่สิบเจ็ด เหรียญต่อหุ้นหลังจากที่วอร์เรนนั่งเหงื่อตกอยู่พักใหญ่ๆเขาก็ขายหุ้นทั้งหมดไปที่ สี่สิบ เหรียญต่อหุ้นไม่นานนักหลังจากนั้นราคาหุ้นก็พุ่งพรวดไปที่ สองร้อย เหรียญต่อหุ้นและเขาก็ได้รับบทเรียนแรกของการลงทุนนั่นก็คือคำว่าอดทนสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเสมอถ้าคุณเลือกหุ้นได้ถูกต้องและรู้จักคำว่าอดทนบันทึกเรื่องที่สามอย่ากลัวที่จะเรียกราคาสูงๆเมื่อต้องการจะขายและอย่าอายที่จะเสนอราคาต่ำๆเมื่อต้องการจะซื้อ ตัวของบัฟเฟตนั้นเข้าใจว่าผู้คนส่วนใหญ่รู้สึกไม่ดีถ้าพวกเขานั้นจะเรียกราคาสูงๆเมื่อต้องการจะขาย หรือเสนอราคาต่ำๆเมื่อต้องการจะซื้อ ไม่มีใครอยากจะถูกมองว่าเป็นคนละโมบหรือเป็นคนตระหนี่แต่ในโลกของธุรกิจจำนวนเงินที่คุณได้จากการขายหรือจำนวนเงินที่คุณจะต้องจ่ายออกไปเพื่อซื้อของนั้นจะเป็นตัววัดค่าว่าคุณนั้นจะกำไรหรือขาดทุนในท้ายที่สุดเมื่อการเจรจาเริ่มขึ้นคุณสามารถที่จะลดราคาหรือเพิ่มราคาเสนอซื้อของคุณได้แต่มันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าจะทำสิ่งที่ตรงกันข้ามตัวของบัฟเฟตนั้นเดินหนีออกจากการเจรจาหลายครั้งเพราะเขาไม่สามารถตกลงกันได้ในเรื่องของราคาตัวอย่างที่โด่งดังที่สุดก็คือการเจรจาซื้อบริษัท เอ บี ซี จาก Capital City วอร์เรนต้องการซื้อหุ้นของบริษัทในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ Capital City เสนอขายเมื่อตกลงกันไม่ได้เขาจึงเดินออกจากการเจรจาและในวันถัดมา Capital City ก็ติดต่อกลับมาและยอมตกลงตามข้อเสนอของวอร์เรน บัฟเฟต ให้คุณนะลองเสนอสิ่งที่คุณต้องการบางทีคุณอาจจะได้มันแต่ถ้าคุณไม่เคยเสนอคุณนั้นก็จะไม่มีวันได้รับการตอบสนอง บันทึกเรื่องที่สี่คุณไม่มีวันที่จะได้ข้อตกลงดีๆจากคนที่แย่ๆ คนไม่ดีก็คือคนไม่ดีและคนไม่ดีจะไม่สามารถตกลงอะไรที่ดีๆกับคุณได้โลกนี้เต็มไปด้วยคนดีและซื่อสัตย์ที่กำลังทำธุรกิจกับคนที่ไม่ซื่อสัตย์และนี่ก็คือสิ่งที่เบาปัญญาที่สุดถ้าคุณต้องถามตัวเองด้วยคำถามที่ว่าเราสามารถไว้ใจคนคนนี้ได้จริงหรือเปล่าคุณนั้นก็ควรจะลุกหนีออกจากโต๊ะเจรจาในทันทีแล้วเริ่มมองหาบริษัทที่น่าเชื่อถือกว่านี้ในการที่จะทำธุรกิจร่วมกัน คุณไม่ควรจะต้องกังวลว่าเมื่อคุณกระโดดออกจากเครื่องบินแล้วร่มชูชีพของคุณนั้นจะกางหรือไม่และคุณก็ไม่ควรจะต้องมาสงสัยในความซื่อสัตย์ของคนที่คุณจะกระโดดเข้าไปร่วมธุรกิจด้วยถ้าคุณไม่สามารถเชื่อถือเขาได้ในวันนี้คุณก็จะไม่สามารถเชื่อใจเขาได้ตลอดไป ถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมคุณจะต้องเชื่อใจตั้งแต่แรกด้วยล่ะ ตัวของวอร์เรน บัฟเฟตนั้นมีบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อตอนที่เขานั่งเป็นกรรมการของโซโลมอนบราเธอร์ ผู้บริหารของโซโลมอนไม่เชื่อคำแนะนำของวอร์เรน บัฟเฟตและเริ่มทำธุรกิจกับเจ้าพ่อสื่อสารมวลชนที่ชื่อว่าโรเบิร์ตแม็กซ์เวลล์ผู้อื้อฉาวจนกระทั่งได้สมญานามว่าจอมกะล่อนหลังจากการตายอย่างกระทันหันของแม็กซ์เวลล์โซโลมอนก็พบว่าตัวเองนั้นกำลังตกอยู่ในความยุ่งเหยิงและจะต้องพยายามหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆเพื่อให้ได้เงินคืนกฎนั้นง่ายนิดเดียวคือคนที่มีความซื่อสัตย์มักจะชอบทำความดีและคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์มักจะชอบทำความชั่วจะดีที่สุดถ้าเรานั้นจะไม่สับสนกับเรื่องพวกนี้ บันทึกเรื่องที่ห้าบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศนี้ไม่ได้สร้างฐานะมาจากพอร์ตโฟลิโอที่ประกอบด้วยบริษัทห้าสิบบริษัทแต่พวกเขาสร้างฐานะด้วยการเสาะหาธุรกิจที่แสนวิเศษเพียงธุรกิจเดียวเท่านั้น ถ้าหากคุณลองสำรวจครอบครัวอภิมหาเศรษฐีในอเมริกา คุณก็จะพบว่าทรัพย์สินจำนวนมหาศาลของพวกเขานั้นเกือบทั้งหมดถูกสร้างมาจากธุรกิจที่แสนวิเศษเพียงธุรกิจเดียวเท่านั้น เช่น ครอบครัวเฮิร์สทำเงินจากธุรกิจสิ่งพิมพ์ ครอบครัววอลตันทำเงินจากธุรกิจค้าปลีก ครอบครัวริกรีทำเงินจากธุรกิจหมากฝรั่ง ครอบครัวมาร์สทำเงินจากธุรกิจขนมลูกกวาด ครอบครัวเกตส์ทำเงินจากธุรกิจซอฟต์แวร์ ครอบครัวคอร์สและบุชทำเงินจากธุรกิจสุรา และอื่นๆอีกมากมาย ทุกครั้งที่พวกเขาหลงทางออกจากธุรกิจอันแสนวิเศษที่ทำเงินจำนวนมหาศาลให้พวกเขานั้น พวกเขาก็จะจบลงด้วยการสูญเสียเสมอ เช่น เมื่อโคคาโคล่ากระโดดเข้าไปในธุรกิจภาพยนตร์ กุญแจสู่ความสำเร็จของวอร์เรน บัฟเฟตต์คือเขาสามารถที่จะจำแนกได้ว่าอะไรคือลักษณะเฉพาะของธุรกิจที่แสนวิเศษ ธุรกิจที่มีความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนนั้นคือธุรกิจที่สามารถเอาชนะใจลูกค้าได้ เมื่อคุณคิดถึงหมากฝรั่ง คุณก็จะต้องคิดถึงริกรี่ เมื่อคุณคิดถึงซูเปอร์มาร์เก็ต คุณก็จะต้องคิดถึงวอลมาร์ท และเมื่อคุณคิดถึงเบียร์ คุณก็จะต้องคิดถึงคอร์สหรือบัดไวเซอร์ สิ่งเหล่านี้คือการยกระดับของอำนาจการแข่งขันทางธุรกิจ ตัวของบัฟเฟตต์ได้เรียนรู้บางอย่างว่าธรรมชาติของตลาดหุ้นนั้น มักจะมองเห็นเพียงแค่ระยะสั้นๆ ซึ่งจะทำให้หุ้นของบริษัทพิเศษพิเศษเหล่านี้ ถูกประเมินต่ำกว่าความเป็นจริงอยู่บ่อยๆ และเมื่อมันเกิดขึ้น เขาก็จะกระโดดเข้าใส่อย่างเต็มตัว และซื้อหุ้นจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ บริษัทของบัฟเฟตต์ที่ชื่อว่า Berkshire Hathaway คือนักสะสมธุรกิจชั้นเยี่ยมของอเมริกา บริษัทเหล่านั้นล้วนสร้างกำไรได้อย่างมหาศาล และถูกซื้อมาเมื่อ Wall Street ไม่สนใจพวกมัน บันทึกเรื่องที่ หก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะยกเลิกสัญญาที่เซ็นไปแล้ว ดังนั้นคิดให้รอบคอบก่อนที่จะเซ็นสัญญา ตัวของบัฟเฟตต์นั้นได้เรียนรู้ว่าเมื่อคุณเซ็นชื่อ ข้อตกลงก็สมบูรณ์ คุณจะไม่สามารถย้อนเวลากลับไปคิดทบทวนอีกครั้ง ว่าข้อตกลงที่ทำไปนั้นเป็นข้อตกลงที่ดีหรือไม่ดี ดังนั้นคุณจะต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่คุณจะเซ็นชื่อลงไป สำหรับเรื่องนี้การพูดเป็นสิ่งที่ง่าย แต่การทำนั้นยากกว่ามาก เมื่อตอนที่สัญญาวางอยู่ตรงหน้า และยังไม่ได้เซ็น เนื้อหาของมันนั้นก็มักจะดูเข้าท่าเสมอ แต่เมื่อคุณเซ็นมันแล้ว มันก็จะบินหนีออกไปทางหน้าต่างของออฟฟิศของคุณ ดังนั้นก่อนที่คุณจะเซ็นสัญญา คุณจะต้องจินตนาการถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในทางที่ไม่ดี เพราะว่ามันมักจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นเสมอๆ ถนนสู่ความสำเร็จนั้นจะต้องปูด้วยปัญหาที่ถูกมองเห็นแล้วล่วงหน้า คิดให้ไกลและคิดให้หนักก่อนที่คุณนั้นจะจรดปากกา มันจะช่วยคุณจากการที่คุณต้องคิดแก้ไขปัญหาหนักๆที่กำลังจะเกิดขึ้นจากสัญญาที่คุณเพิ่งจะเซ็น ข้อคิดที่ เจ็ด อยู่ให้ห่างจากปัญหานั้นง่ายกว่าการแก้ปัญหามาก การอยู่ให้ห่างจากสิ่งยั่วใจให้ทำเงินแบบผิดกฎหมายนั้น ง่ายกว่าการที่คุณนั้นจะต้องมาแก้ปัญหาเมื่อถูกจับได้ การที่จะอยู่ให้ห่างจากปัญหานั้นง่ายดายมาก เพียงแค่ทำในสิ่งที่ถูกในเวลาที่ถูก แต่ในการแก้ปัญหานั้นคุณจะต้องใช้เงินจำนวนมาก และทนายที่มีฝีมือ ถึงแม้จะอย่างนั้นคุณ ก็ยังจะต้องจบลงด้วยการถูกจองจำเป็นเวลานาน บทเรียนสำคัญที่ทำให้วอร์เรน บัฟเฟตต์เกือบต้องสูญเสียเงินจำนวน เจ็ดร้อย ล้านเหรียญ คือการลงทุนในบริษัทโซโลมอนบราเธอร์ ซึ่งจดทะเบียนในตลาดหุ้นวอลล์สตรีท ธนาคารกลางสหรัฐเกือบจะสั่งปิดบริษัททั้งบริษัท เนื่องจากมีการซื้อขายตราสารหนี้อย่างผิดกฎหมาย โดยพนักงานที่หวังจะรวยทางลัด บริษัทจะต้องสูญเสียขนาดไหน ถึงจะหลุดออกจากปัญหานี้ได้ บริษัทจะต้องสูญเสียพนักงานระดับหัวกะทิ บริษัทนั้นจะต้องสูญเสียกรรมการและ ซี อี โอ ค่าทนายเป็นล้านล้านเหรียญ ค่าปรับ เวลาจากการถูกฟ้องร้องดำเนินคดี และการสูญเสียคู่ค้าทางธุรกิจมันจะง่ายกว่า และกำไรมากกว่านี้มาก ถ้าจะอยู่ให้ห่างจากปัญหาตั้งแต่แรก บันทึกเรื่องที่ แปด คุณควรจะลงทุนให้เหมือนกับการแต่งงาน ตัวของวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นรู้ดี ว่าถ้าหากตัดสินใจลงทุนไปแล้ว การลงทุนของคุณนั้นจะไม่สามารถที่จะย้อนเวลาหรือยกเลิกการลงทุนของคุณได้ แน่นอนว่าคุณนั้นจะต้องทำการบ้านอย่างดีก่อนที่คุณจะกระโดดเข้าไปลงทุน เพราะคุณคงจะไม่กระโดดเข้าสู่ชีวิตคู่ โดยที่ไม่ทำการออกเดทก่อน หรือไม่ปรึกษาเพื่อนๆของคุณก่อน การคิดให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจ มันจึงดีกว่าใช่หรือเปล่า การคิดให้รอบคอบก่อนที่จะทำจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าคุณกระโดดเข้าสู่การลงทุน โดยไม่พยายามที่จะเรียนรู้หรือเข้าใจอะไรเลย เกี่ยวกับบริษัทที่คุณจะลงทุน นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องเสี่ยง เพราะการเป็นหุ้นส่วนตลอดชีวิตนั้นทำเงินได้จริงๆ ลองพิจารณาเรื่องต่อไปนี้ดู ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม วอร์เรน บัฟเฟตต์ลงทุน สิบเอ็ด ล้านเหรียญในบริษัท วอชิงตันโพสต์ และเขาก็ยังคงแต่งงานกับการลงทุนครั้งนั้นจนถึงทุกวันนี้ มากกว่า สามสิบ ปีแล้ว ที่เขาลงทุนใน วอชิงตันโพสต์ เงินลงทุนของเขาได้เพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า พันล้านเหรียญ ถ้าคุณเลือกหุ้นได้ถูกต้องและเชื่อมั่นอย่างหนักแน่นในการแต่งงานกับหุ้นในระยะยาว ผลตอบแทนอันงดงามก็จะเป็นของคุณ บันทึกเรื่องที่ เก้า Wall Street เป็นที่ที่เดียวที่คนซึ่งมาด้วยรถโรลส์รอยซ์ฟังคำแนะนำของคนซึ่งมาด้วยรถไฟใต้ดิน ตัวของวอร์เรน บัฟเฟตต์คิดอยู่เสมอ ว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากที่สุดที่บุคคลซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงในหน้าที่การงาน และนักธุรกิจที่ชาญฉลาด ซึ่งใช้เวลาตลอดชีวิตของพวกเขาในการทำงาน และสร้างเงินจำนวนมหาศาล จะมาขอคำแนะนำเรื่องหุ้นจากโบรกเกอร์ ผู้ซึ่งไม่สามารถที่จะให้คำปรึกษาตัวเองได้ด้วยซ้ำ และถ้าคำแนะนำของโบรกเกอร์นั้นดีมาก ทำไมเหล่าโบรกเกอร์เหล่านั้นถึงไม่รวยล่ะ บางทีอาจจะเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้รวยจากการให้คำปรึกษา แต่พวกเขารวยจากการคิดค่านายหน้าจากคุณต่างหาก คุณควรจะระวังบุคคลที่มาช่วยคุณในการบริหารเงินของคุณ เพื่อที่จะทำให้คุณรวยขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเขาขายคำแนะนำให้คุณได้มากเท่าไหร่ เขายิ่งทำเงินได้มากเท่านั้น โดยส่วนใหญ่แล้วพวกเขามักจะมีวาระซ่อนเร้น ที่จะใช้เงินของคุณเพื่อทำให้พวกเขารวยขึ้น และถ้าพวกเขาทำให้คุณขาดทุนล่ะ พวกเขาก็แค่ออกไปหาเหยื่อรายใหม่ เพื่อที่จะขายคำแนะนำใหม่ให้ ตัวของวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นรู้สึกอย่างหนักแน่นเกี่ยวกับความจริงที่ว่า Wall Street มักจะยืนอยู่บนภาพลวงตาเสมอ เขาไม่เคยสนใจในการคาดการณ์ธุรกิจที่นักวิเคราะห์เป็นคนทำแม้แต่น้อย ถ้าไม่นับว่าโบรกเกอร์นั้นทำธุรกิจยังไง การคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นั้นก็มักจะมองโลกในแง่ดีมากเกินไป บันทึกข้อที่สิบ เงินของคุณไม่สามารถซื้อความสุขได้ วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นไม่เคยสับสนระหว่างความร่ำรวยกับความสุข เรานั้นกำลังพูดถึงคนที่ยังใช้ชีวิตอยู่กับคนเดิมๆ ที่รู้จักตอนเรียน high school และยังคงอยู่ในละแวกบ้านเดิม ที่ซึ่งเขาเติบโตขึ้นมา เงินไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้ เขายังคงใช้ชีวิตติดดินเหมือนเดิม เมื่อเขาถูกถามโดยนักศึกษา ว่าให้นิยามคำว่าความสำเร็จว่ามันเป็นยังไง เขาก็ตอบว่าความสำเร็จคือการถูกรักโดยบุคคลที่คุณหวังว่าเขาจะรักคุณ คุณจะสามารถเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกได้ แต่ถ้าไม่มีความรักจากครอบครัวและเพื่อนๆ คุณนั้นก็จะเป็นแค่คนที่น่าสังเวชที่สุดเท่านั้น ซึ่งนี่ก็คือคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ จบตอนที่หนึ่ง